ก็ได้มีโอกาสไปกับหลวงพี่อุเทนค่ะที่พี่ขวัญศรัทธาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้มีโอกาสที่ท่านได้แบบพาไปแล้วเราก็ไปแต่ว่าเราไปต้องไปเช้าหน่อยเพราะว่าท่านก็ต้องมาจำศีลที่วัดด้วยค่ะ
อืม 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 เออเห็นบอกว่าไปที่นั่นมีแบบเจดีที่แบบทุกคนต้องไปขอเหมือนกันอันนั้นพี่ขวัญก็ไปตั้งใจไปที่นั่นด้วยหรือเปล่า
อืม ค่ะ คือพี่ขวัญวันนั้นพี่ขวัญไปก็ประมาณ7ที่นะคะก็ไปไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ คู่บ้านคู่เมืองบ้านเราเนาะแล้วก็ได้ไปไหว้พระบรมมหาเจดีย์ลิกธาตุด้วย
อืม
แล้วก็ ได้ไปไหว้ศาลหลักเมืองด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เราทำทุกอย่างเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตแล้วก็
อืม
ความเชื่อของพี่ขวัญน่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นแรงผลักดันแล้วก็แรงศรัทธาที่ พี่ขวัญเชื่อว่าที่พี่ขวัญอยู่ได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ
ใช่เพราะฉะนั้นืไม่ว่าเราจะก้าวทุก
ม
ทุกก้าวในชีวิตของเราอ่ะพี่ขวัญก็อยากจะอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามั่นคงปลอดภัยแล้วก็
อืม
การที่พี่ขวัญอยู่กับ ครูบาอาจารย์หลายๆท่านอย่างเงี้ยก็จะมีแง่มุมมีความคิดที่หลากหลายมากขึ้นจะทำให้เรามีสติแล้วก็ทำให้เรามีชีวิตที่มองหลายองค์มากขึ้น
อืม ค่ะ
หลายด้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างเวลาไปอะไรพวกเนี้ยครับเราส่วนใหญ่ขอเรื่องอะไรครับ
ขอเรื่องกัลยาณมิตรที่ดีใช่แล้วก็ขอให้เราเริ่มขอเหมือนพี่สาวแล้ว
อื ม อืม
ก็คือขอให้เรามีความสุข
ว่า
เออ
เพราะว่ามีความสุขคือรวมทุกอย่างนะคะแต่ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเราจะขอเรื่องคู่ใช่ไหม
อืม
เออ
อืม
ขอเรื่องเงินขอเรื่องงานแต่พี่สาวขวัญก็คือเขาใช้ชีวิตมีความสุขมาก
อืม มัดรวม
เออ
มัดรวมเลยแล้วขวัญก็ถามว่าพี่แก้วขอพรยังไงเพราะว่าเวลาเราไปขอพรอ่ะเราจะเป็นคนคนแรกและคนสุดท้าย
อืม
อ๋อ
แต่พี่ขวัญน่ะจะเป็นคนที่ไปคนสุดท้ายแล้วเสร็จคนแรก
อืม
แล้วชีวิตเขาก็คือ success มีความสุขที่สุด
เราก็ได้เดินรอยตาม
เธอขอนานเกินไปไง
เราก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะงงขอเยอะไป
เออเออ เออ
ใช่ตอนหลังเราก็เลยขอว่าแบบขอให้ลูกมีความสุขขอให้สมความปรารถนา
เออ แค่นั้น แต่มีห้อยๆท้ายไหมเอ้ยขอให้มีความรักดีๆสักครั้งหนึ่งเถอะ
เออ
เนี้ย
มีหรือยังขอหรือยังมีขอแบบนี้ยัง
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกให้ เพราะว่าถ้าเลือกเองมันยากก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาเลยใช่
เออ อ่า
บอกเขาไหมว่าแบบไหนอยากท่านเขาอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้
เออ
พระแม่ลักษมีบอกว่าให้รอก่อน
ให้รอก่อน
เพราะคิวเยอะ
แสดงว่าเราก็ไป request มาแล้ว
ค่ะ
ไป request ท่านมาแล้วใช่ไหมไปขอท่านมาแล้ว
หนู request ทุกองค์ค่ะ
อ่า
เดินแก้เหนื่อยนะ
ไม่เป็นไรให้มีก่อน
<laughs>
คือแฟนขวัญนอกจาก พอเป็นแฟนนะอย่าเพิ่งคิดเรื่องแต่งงาน
เออ เออ
เออ
คิดเรื่องแก้บนก่อน
เออ
เออ
ว่าแฟนฉันเนี่ยไปบนที่ไหนไปบ้าง
เป็นเรื่องแล้ว
เออ
เป็นเรื่องใช่
เออ
ก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ ฮันนีมูนแก้บนกันไป
อ่าด้วยการแก้บน
เอออืม
ใช่
อันนี้คือมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราเลยเหรอแบบว่าคือแบบขาดไม่ได้แล้วกับการมูอะไรพวกอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
คือเวลาขวัญสวดมนต์ขวัญรู้สึกว่า ขวัญมีสติ
อ่า
แล้วขวัญก็ได้พบเจอเรื่องราวดีๆในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมอืม
หรืออะไรที่มันจะไม่ดีเข้ามาขวัญรู้ก่อน
อืม
แล้วขวัญคิดว่าการที่ขวัญเชื่อตามคำสอนคนโบราณ
ค่ะ
หรือว่าตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่มีมา 2,000 กว่าปีอ่ะ
อืมอืม อ่ะ
ขวัญว่าถ้าเกิดว่าเราคิดในมุมโลกนะ ถ้าไม่ work อะไรที่มันไม่ work จริงอ่ะอยู่มานานเป็นพันๆปีถึงทุกวันนี้ไม่ได้หรอก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราเพิ่งเกิดมาเป็น จุลภาคบนโลกใบเนี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องเดินตามแนวทางที่มัน success ที่สุดชีวิตเราจะได้มีความเสี่ยงให้น้อย
อืม เออ อืม
อืมแสดงว่า
ที่สุด
อืม
เราคิดว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราเชื่อเรื่องพวกนี้เรามูมาอะไรอย่างนี้ด้วยไหมเกี่ยวไหม
เพราะ เชื่อพวกคุณนี้
โอ้โหว่าชีวิตว่าแต่ละเรื่องเนี่ยนะ
คิดว่าไหม
เออ
คือแบบถ้า คือถ้าเกิด ความดีไม่คุ้มอ่ะเราอยู่ไม่ได้เพราะว่าเราก็โดนกระหน่ำเหมือนกันนะ
อืม อืม
อืม
อืมอืม
ชีวิตอุษามณีก็แบบ โดนทุกทิศทุกทางเหมือนกันแต่เราก็ยัง
อืม
survive อยู่ได้ทุกวันนี้อะค่ะ
อืมก็เพราะส่วนหนึ่งก็มาจากแบบแรงศรัทธาใดๆนี่แหละที่เรา
อืม
ใช
เชื่อ่
ส่วนหนึ่งก็คือการที่ขวัญคิดว่าทำดีได้ดีใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้น
อืม
อืมอ่ะ
อืม
อืม
โอเคเนาะ
อ่ะแล้วอย่างมีล่าสุด เห็นพี่ขวัญไปเจอรูปตัวเองตอนเด็กเคยเล่น MV กับของพี่ตินา
อ๋อใช่ อันนั้นน่ะคือเข้าใจผิดมาตลอด
ว่า
เพราะว่านึกว่าตัวเองอ่ะเล่นเพลง เล่นเพลงของพี่ตินาเพลงนินจาเพราะว่าเราไปถามแม่แม่ก็บอกเพลงนินจาไง
เออ
อืม
เราก็แบบอ๋อเพลงนินจาตั้งแต่เด็ก
เออ
เออ
ใช่แต่พอตอนหลังอะขวัญมาไลฟ์ใน TikTok
อืม
เออ
แล้วก็มาคุยกับพี่เขาแล้วพี่บอยช่างทำผมอ่ะเขาก็ลองของไงเปิดดูไหนไหนเธอไม่เห็นเธอเลย
เออ
ผมก็แบบว่าเฮ้ยแม่
แม่แกง
โกหกเราเหรอแม่แกล้งเหรอแม่ให้ความหวังเราเหรอว่า
เออ
อืม
เราเล่น MV พี่ตินาแล้วพี่แฟนคลับเขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่เป็นเพลงอะไรนะ แค่นี้นะแค่พออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ยากละ
เออ
แหละของพี่ตินาเป็นอีกเพลงหนึ่งแต่ว่าเล่น
อืม
MV เพลงพี่ตินาชื่อเพลงอะไรนะพี่ยายรู้ปะ จำได้ไหม
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไป search เดี๋ยวไปขึ้นข้างล่างเดี๋ยวไปขึ้นข้างล่าง
ไป search ดูเออเดี๋ยวไปขึ้นเออ
แต่ว่าหนูเล่น MV เพลงพี่ตินาจริงๆนะ
อ่าแต่คนละเพลง
อ่าเป็นการยืนยัน่
ใช
ซึ่งแฟนคลับหรือชาวบ้านสองรู้ดี
เพลงอะไรนะลูกหลาน อะไรลูกหลาน
อ่ะชาวบ้านสองรู้ดีกว่า
ใช่
เออ
เชื่อแม่ไม่ได้
แฟนคลับรู้ดีกว่าอีก
เอ
ดีกว่าตัวเราอีก
ต้อง
อ
แม่
ขอบคุณใช่ต้องขอบคุณแฟนคลับแล้วเป็นแฟนคลับที่อยู่กับขวัญในไลฟ์อะ
เออ
แล้วพอขวัญพูดแป๊บเดียวเขาบอกเลยว่าอันนี้
อืม
คือเป็นแฟนคลับที่แบบเหมือนอยู่กับขวัญตั้งแต่เด็กอะคือไม่ว่าขวัญจะเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ จะอยู่จุดไหนอะพี่เขาก็จะมาคอยอยู่กับขวัญ support ตลอด
คือถ้างั้นก็
อืม
อืม
เรียกว่าเราไม่ได้ดู MV กันเลยใช่ไหมถ้าแฟนคลับไม่ได้บอกก็คือเราก็หา
หนูเหรอ
MV MV เราไม่เจอ
ใช่ก็เราก็คิดว่าพี่ตินาเราเล่น MV พี่ตินาตอนเด็กเหมือนพี่เอชุติมาเหมือนพี่รุ่นพี่หลายๆคนอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็ไม่ได้มีเวลาที่เราจะแบบ เปิดดูย้อนของตัวเองไงเพราะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่า proud กับตัวเองในการที่เราเป็นดารานึกออกไหมเราแค่รู้ว่าอันนี้เป็นรุ่นพี่ที่เราเคยร่วมงานแต่พอมาเปิดดูแล้วอ้าวหน้าแตกไม่ใช่